สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์โต้งธีรพัฒน์วรรณฤมลนะครับในช่วงเวลาของรายการ T-Talk Special เราจะมาพบกันสัปดาห์ละ หนึ่ง ครั้ง มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาคุยกันนะครับ ในช่วงนี้เราจะขมวดปมเอาเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้าง Big Idea ดีไหมครับ Big Idea สำคัญมากนะครับ ไม่ว่าจะเราจะอยู่ในวงการวิชาชีพไหน จะทำงานราชการ จะเป็นครู จะเป็นทหาร จะเป็นตำรวจ จะเป็นนักโฆษณา จะเป็นอะไรก็ตาม การทำงานของเราเนี่ยมันต้องหา Big Idea Big Idea จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยวิ่งไปข้างหน้า Big Idea คือไอเดียที่มันปัง ไม่แป๊ก ใครที่อยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์อยากจะเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ต้องติดตาม ใครที่อยากจะให้ชีวิตการงานรุ่งโรจน์ทำงานด้วยความสนุกสนานมีอะไรใหม่ๆ หาสิ่งใหม่ๆเข้ามาเนี่ยต้องฟัง T-Talk Special กับอาจารย์โต้งธีรพัฒน์วรรณฤมลเดี๋ยวให้ยิ่งในช่วงนี้เราขมวดปมให้เป็นตอนของ Big Idea สนใจก็ไปคลิกไลค์ที่เพจ T-Talk หรือว่า Subscribe ที่ YouTube Channel T-Talk Special ไปเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับ ถ้าอยากจะรู้เรื่องราวอะไรก็คอมเมนต์ได้นะกรอกเข้าไปในคอมเมนต์เลยครับ อยากจะฟังเรื่องนี้อยากจะให้อาจารย์โต้งมาคุยเรื่องนี้อาจารย์โต้งลองไปหาเรื่องนี้มานั่งคุยกันหน่อยสินะครับ พูดถึง Big Idea เป็นสิ่งสำคัญมาก สมัยก่อนเราพูดในวงการโฆษณานะจะทำงานโฆษณาอะไรปุ๊บเนี่ยมันต้องแสวงหา Big Idea Creative ก็ต้องหา Big Idea ทุกคนก็ต้องหา Big Idea เพื่อนำเสนอให้กับลูกค้า พูดถึงลูกค้าสมัยนี้เนี่ยโอ้โหเอาใจยากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่เราเป็น Account เนี่ยนะหรือว่ากลุ่มผู้บริโภคนี่ยิ่งเอาใจยากเข้าไปใหญ่ ผมชอบโฆษณาสมัยก่อน ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเยอะ ไม่ต้องฟุ้งเฟ้อไม่ต้องใช้คำที่มันสวยงาม บางคนบอกว่าโฆษณานี่คือ truth well told ความจริงที่ปรุงแต่งโอ้สมัยนี้ใช้ไม่ได้แล้วครับ บางคนบอกว่าเป็น half truth อันนี้ยิ่งแย่เลยนะเขาไปประจานติดแฮชแท็ก <laughs> เราตายเลย เพราะฉะนั้นต้องจริงใจ อาศัยความจริงใจ อาศัยกลเม็ดเด็ดพรายต้องล่วงรู้ถึงพฤติกรรมผู้บริโภค จิตวิทยาผู้บริโภค จะดึงหัวใจเขาให้อยู่กับเราได้อย่างไร สมัยนี้เลยใช้คำว่าอะไรฮะ engagement ไง จะให้เขามาอินกับเราได้ยังไงนะครับ อันนี้เป็นหัวใจที่สำคัญ เพราะฉะนั้น Big Idea เราจะคุยทั้งรูปแบบของเรื่องราวเดิมๆในอดีต ผมขอเรียกว่าเป็น old school กันแล้วกัน แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือ new school new school คือการเรียนรู้ในโลกยุค disruption นี่แหละ ดิจิทัล โซเชียลมีเดียอะไรต่างๆที่มันใหม่ๆเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นฟัง T-Talk Special ไม่ตกเทรนด์แน่นอนนะครับ เราจะเคียงคู่ไปกับเทรนด์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นในโลก เริ่มต้นครั้งแรกเรามาคุยเรื่อง O idea ก่อนกันแล้วกัน มีโฆษณาชิ้นหนึ่งผมชอบมาก ชอบตั้งแต่ไอเดียเขาแล้วเรียกว่าเป็น Big Idea จริงๆ และโฆษณาเรียบง่าย เรียบง่ายมากอ่ะเราลองมาดูนะครับว่าถ้าเป็นโฆษณา สื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยนะพูดถึงสมัยก่อนสื่อสิ่งพิมพ์ทุกวันนี้มันก็ปรับใช่ไหมเราดึงเอาหลักการของโฆษณาสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยมาใช้ในเพจมาใช้ในการวางเป็นแบนเนอร์ใช้ในการวางอะไรทั้งหลายเนี่ย เอามาจากโอสกูทั้งนั้นแหละนะครับถ้าจะพูดถึง Print Ad ในสมัยก่อนก็จะเริ่มตั้งแต่ Headline นะถ้าดูตามรูปนี้ประกอบนะครับจะมี Headline ตัวหนังสือหนาๆโตๆนี่แหละ Headline จาก Headline ก็จะมาเป็น Body Copy นะครับ Body Copy คือตัวหนังสือทั้งหลายนี่แหละเพราะฉะนั้นมันไม่พ้น text นะไม่ว่าโลกมันจะปรับไปเป็นสื่อใหม่สื่อเก่าสื่ออะไรทั้งหลายเนี่ยมันไม่พ้นสิ่งที่เป็น text เป็นตัวอักษรนะไม่ว่าต่อไปมันจะไม่มี Facebook และจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยไม่พ้นตรงนี้หรอก TikTok ก็จะเน้นในเรื่องของวิดีโอการสื่อสารด้วยภาพเคลื่อนไหวในส่วนของ Facebook ก็จะมีทั้งภาพนิ่งด้วยใช่ไหมครับ Photo Gallery ทั้งหลายเนี่ย นั่นมันก็ไม่พ้นเรื่องพวกนี้หรอก text ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว บางสื่อจะเน้น audio ใช่ไหมเราทำพอดแคสต์ออกทาง Spotify ทางอะไรทั้งหลายอันนั้นก็เน้นเรื่อง audio ไม่ว่าสื่อจะปรับยังไงไม่พ้นตรงนี้แล้วก็จะมี headline จะมี body copy และสิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือจะมี visual หรือว่ารูปภาพตัวอย่างที่ผมให้ดูเนี่ยเป็นสื่อที่เรียบง่ายแต่กินใจมากของบริษัท เช่ารถสมัยก่อนบริษัทเช่ารถเนี่ยมีสองบริษัท ที่ห้ำหั่นกันในอเมริกาคือ Avis โลโก้ก็จะเป็นพื้นสีแดงแล้วก็ Hertz โลโก้ก็จะเป็นพื้นสีเหลือง Hertz อันดับหนึ่งครับ Avis มาเป็นอันดับสอง วันดีคืนดี Avis มานั่งคุยกันว่าฉันจะเป็นอันดับหนึ่งได้อย่างไรก็ต้องยิงโฆษณาไปโฆษณาทาง Print Ad และทำออกมาได้เรียบง่ายโอ้แต่มันโดนใจอ่ะเขาหยิบเอาทฤษฎีปลาใหญ่กินปลาเล็กครับแล้วเอามาพลิกเข้ากับ Big Idea ได้อย่างดีมากนั้นส่วนใหญ่ Big Idea มันจะเกิดจากไอเดียที่มันเป็นมีมาอยู่แล้วอะเป็นสิ่งที่คนได้รู้เป็นสิ่งที่คนได้ยินเป็นสิ่งที่คนรู้อยู่แล้วแล้วมาบวก creativity คือจุดขายของเราเนี่ยเอามาใส่เข้าไปเอามาพลิกเอามาบดเข้าไปให้มันไปด้วยกันได้นั่นแหละคือสูตรของ Big Idea อันหนึ่ง นะครับอย่างเช่นตรงนี้ใช่ไหมฮะของ Avis เนี่ยดึงเอาทฤษฎีดึงเอาคำพูดที่เราว่าปลาใหญ่ก็ต้องกินปลาเล็กสิองค์กรใหญ่ๆก็ต้องกินองค์กรเล็กๆองค์กรเล็กๆสู้ไม่ได้หรอก Avis ดึงอันนี้เข้ามาด้วยพาดหัวเห็นไหมครับเขาบอกว่า when you are only number two you try harder or else ถ้าเราเป็นอันดับสองเนี่ย ต้องพยายามให้มากถ้าพยายามไม่มากก็ตายนะแล้วดู visual เนี่ยนะครับดูปลาใหญ่ <laughs> หลับตาพริ้มยิ้มเลย ไล่กินปลาเล็ก นะเพราะฉะนั้นคืออะไรครับถ้าเราบอกว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กเนี่ยเพราะฉะนั้นปลาเล็กก็ต้องว่ายน้ำนำหน้าปลาใหญ่ครับว่านำหน้าคืออะไรอ่ะ ก็ต้องหาอะไรใหม่ๆเข้ามาใช่ไหมเห็นไหมฮะพอใน Body Copy เนี่ยเขียนชัดเลยครับปลาเล็กจะต้องเคลื่อนที่ ไปตลอดเวลาหยุดไม่ได้นะ The big ones never stop picking on them ไอตัวใหญ่ไม่เคยหยุดที่จะเจือนเลยช้าปุ๊บโดนงับช้าปุ๊บโดนงับ เอวิสรู้ถึงปัญหาของ ปลาเล็ก เพราะว่าเราเป็นอันดับสองในบริการเช่ารถ เราจะโดนกลืนไปแน่นอน ถ้าเราไม่พยายามให้มากขึ้น เราแทบจะไม่ได้หยุดพักเลย เห็นไหมครับ โอ้โห เราต้องคิดค้นอะไรใหม่ๆมาอยู่เสมอ อ้าว ที่บอกว่าเราไม่ได้หยุดพักเนี่ยคืออะไร Body Copy ต่อไปเนี่ยนะครับ เป็นคำอธิบายเลยครับ ว่าทำไมเราถึงไม่ได้หยุด เราไม่เคยที่จะอยู่นิ่งเลยนะ เราเอาไอ้ที่เขี่ยบุหรี่สมัยก่อนคนชอบสูบบุหรี่ในรถใช่ไหม เราเอาที่เขี่ยบุหรี่เนี่ยทิ้งไว้เสมอมันต้องว่างเปล่าเลยนี่อันนี้เป็น pain point เลยนะ ถ้าพูดถึงยุคนี้นี่คือ pain point ครับ ที่เอวิสดึงเข้ามา สิ่งที่คนบ่นมากที่สุดในการเช่ารถเนี่ยก็คือ โอ้โห บางคนไม่สูบบุหรี่ใช่ไหมพอดึงมันขี้บุหรี่เต็มมันเหม็นมากเลยนะครับ คนจะบ่นกันเยอะนี่เป็น pain point เอวิสบอกฉันไม่เคยอยู่นิ่ง ฉันจัดการเอาไปทิ้งให้มันสะอาดอยู่เสมอ แล้วก็น้ำมันเต็มถังแน่นอน บางทีลืมไงฮะ ใช่ไหมฮะ คนมาส่งรถก็บอกอ่าเต็มไปเต็มกลับนะพี่ พอขากลับลืมเติมและบริษัทเช่ารถ โอ้โห คนใช้บริการเยอะเนี่ย ก็ไม่ได้เช็คนะครับ พอไม่ได้เช็คปุ๊บน้ำมันไม่มีเต็ม นี่ คนก็บ่นกันเยอะ อันนี้เป็นอันดับสองนะครับ แบตอ่อนอีกขับไปขับมาแบตหมด <laughs> ยุ่งอีก รถสตาร์ทไม่ติดอะไรไปเรื่อยเลย แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนเห็นไหม เพราะว่าที่ปัดน้ำฝนนี่บางทีอย่างโลกยุคนี้เนี่ย ฝนมันตกไม่ไปตามฤดูกาลนะร้อนก็ร้อนมากเลย ยางก็กรอบเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นบริษัทที่แบบมีลูกค้าใช้เยอะๆ มันไม่มีเวลาครับ คิวมันไม่ทันเห็นไหมแต่ Avis บอกว่าฉันเป็นอันดับสองนะ ฉันไม่มีปัญหา ฉันต้องพยายามทุกอย่างเนี่ยทำกันหมดนะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยบอกว่ารถที่ให้เช่าเนี่ยก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าคนอื่นเลยนะครับ และสิ่งที่สำคัญลองดูครับสามบรรทัดสุดท้าย โอ้โห อันนี้เรียกว่าเป็นจุดสลบเลยนะสามบรรทัดบอกว่าไงครับ ยังไงยังไงเราก็ไม่ใช่ปลาใหญ่ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองลองจินตนาการดูนะ เราลงมาเรานั่งเครื่องไปอีกเมืองหนึ่งนะครับ พอลงไปปุ๊บเนี่ยคิวเช่ารถเนี่ยสมมตินะเอวิสอยู่ซ้ายเฮิร์ตซ์อยู่ด้านขวา รีบก็รีบใช่ไหมแต่ต้องใช้เฮิร์ตซ์อะเพราะมันอันดับหนึ่ง ลงมาปุ๊บ โอ้โห เคาน์เตอร์ของเฮิร์ตซ์คนยืนเป็น ห้าสิบ คนสมมุติ หันมาดูเคาน์เตอร์ของเอวิสเฮ้ย ยืนอยู่สองคน แน่นอนคุณจะนึกถึงโฆษณาชิ้นนี้แน่นอนเลยครับ ใช่ไหมเฮ้ยเขาบอกเขาเป็นปลาเล็กเว้ยเฮ้ยเขาเป็นอันดับสองเว้ยคนเราชอบช่วยมวยรองบ่อนอยู่แล้วลองดูสิใครเป็นแชมป์ทุกคนชื่นชม พอพอคุณเป็นแชมป์ปุ๊บเนี่ยคนจะไปเชียร์ให้คนมาล้มแชมป์คนจะเชียร์พวก underdog นะพอเราปุ๊บเราแวบนึกถึงโฆษณาของเอวิสเฮ้ยเขาบอกว่าที่เขี่ยบุหรี่เขาล้างสะอาดแบตเตอรี่รถเต็มตลอดน้ำมันเต็มตลอดที่ปัดน้ำฝนใช้การได้ตลอดเช็คให้เรียบร้อย ลองดูมันหน่อยวะเห็นไหมลองปุ๊บก็ติดใจใช่ไหมครับ เพราะว่า Avis มีเวลาที่จะช่วยเหลือเวลาที่จะ take care ลูกค้าได้เป็นอย่างดี อันเนี้ยเป็นหัวใจสำคัญเลยเห็นไหมครับลองดูให้การส่งทอดของ Body Copy ยั่วยุด้วย headline ใช่ไหมเมื่อคุณอยู่ในอันดับสอง คุณต้องพยายามมากที่สุดไม่งั้นก็ แล้วก็ใน Body Copy ค่อยสาธยายมาทีละนิดทำไมเราเป็นอันดับสองเราเป็นยังไงเราพยายามยังไงเราไม่เคยได้หยุดพักเลยแล้วก็ขยายความว่าสิ่งที่เราไม่ได้หยุดพักคืออะไรก็ pain point สองสามอันพอแล้วไม่ต้องพูดมากตบท้ายยั่วยุให้ คนมาใช้บริการ visual ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเลยครับเป็นปลาใหญ่หลับตาพริ้มไล่กินปลาเล็กที่วิ่งไปข้างหน้าว่ายไปข้างหน้าแบบเนี้ยงั้นพอ print ad ใส่เต็มอย่างนี้ปุ๊บเวลาคนขับรถใช่ไหมครับมีโฆษณาติดอยู่บนป้ายบิลบอร์ดไม่ต้องพูดอะไรมากเลยครับแต่ดึง relate กับสิ่งที่อยู่ใน Body Copy Avis เป็นอันดับสองในธุรกิจเช่ารถเพราะฉะนั้นเราพยายามมากกว่าเห็นไหมถ้าเกิดคนกำลังขับรถที่มาจาก Avis โอ้โหเว้ยเป็นอย่างที่ว่าไว้ทุกประการ ได้ใจเลยนะกลายเป็นลูกค้าถาวรแน่นอนเป็นแฟนพันธุ์แท้แน่นอนถ้าคนขับรถของอีกยี่ห้อหนึ่งโอ้ลองดูที่เปิดดู ไอ้ที่เขี่ยบุหรี่เต็มไปด้วยบุหรี่เอาว่าคราวหน้าฉันใช้ Avis แน่นอนเห็นไหมครับนี่คือ Big Idea ไม่ต้องใช้อะไรเยอะไม่ต้องถ่ายรูปให้สวยงามใช้ไอเดียอย่างเดียวคิดคำเห็นไหมคำนี่แหละคำนี้โดนเอาคำโดนโดนโดนมาใส่นี่คือ Big Idea ฝาก Big Idea คราวนี้ไว้นะครับกลับมาพบกับ T-Talk Special ในช่วงของ Big Idea ได้ใหม่มาเสริมสร้าง Big Idea กันนะครับพบกับผมอาจารย์โต้งธีรพัฒน์ วรรณฤมลกันคราวหน้ามาคุย Big Idea กันต่อไปครับ